พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานแล้งให้จูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง น้ำในนายังโจ้โก้ ข้าวในนาเขียวเย้าเย้า มันสิแล้งได้จั่งใดพี่น้องเอ๋ย
โอ้ตั๊กแตน โอ้ตั๊กแตน สวัสดีค่ะพี่น้องลูกข้าวเหนียวขึ้นทินจ้า มื้อนี้มาพ้อกับแม่หนิงอีกแล้ว พาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวค่ะมื้อนี้ เกี่ยวตากไว้ดอกค่ะพี่น้องเพราะว่า ข้าวถูกถูกเนาะจ้ะ จากที่อันแต่ก่อนแม่หนิง แม่หนิงเกี่ยวห้าก้อนน่ะมื้อละร้อย ร้อยแปดบาทหรือร้อยห้าบาทนี่ล่ะก็ว่าถูกก็เลยพากันตากบัดนี้ เดี๋ยวนี้ผัดแห้งลงเรื่อยๆเหลืออยู่เจ็ดสิบบาทจ้าเดี๋ยวนี้ สงสัยสิได้ตากใส่อั่น เหล้าไว้จ้ะ บ่ทันฟ้าวขาย ลูกขนาดเฮ็ดนาปีนี้ข้าวคือถูกแท้เนาะจ้าพี่น้อง ฝนก็พายุเข้าเป็นงีๆอยู่เที่ยวครึ้มเที่ยวแดด ตากข้าวปีนี้ลำบากขนาดเนาะจ้าพี่น้องได้ฮุบเข้าฮุบออกอยู่แหมจ้ะ ถ้าบ่ตากก็ย้านข้าวเน่า คำขายผัดถูก ขายสดหั้นนะจ้ะ บ้านนี้เอาออกตากผึ่งแดดแหน่จักหน่อยฝนผันงิลงมา มื้อนี้คือสีแดดแดดไคๆแหน่จักหน่อย จั่งว่าพากันมาเกี่ยวข้าวอะจ้ะ อันนี้เป็นข้าวดอเนาะจ้าพี่น้อง ข้าวพันธุ์อิหยังเกาะ กอขอยี่สิบสองแม่ว่า เกี่ยวก่อนเลย ข้าวแม่หนิงบ่งามปานใดดอกจ้าพี่น้อง เกี่ยวก็บ่ได้หลายจ้า พ่อเพิ่นเฮ็ดนาสบายหลายนะคะ พายเอา จ้ะ อันนี้เป็นข้าวงันเนาะค่ะ หรือว่าข้าวใหญ่ข้าว ยังเขียวอยู่เลยจ้ะ อันนี้เป็นข้าวดอเนี่ย เกี่ยวก่อน โอ้ท้องฟ้าคือสีงามแท้ค่ะ แนมผ่านโทรศัพท์ไปนี่ แม่นหยังล่ะ แคนบ่ โอ้ท้องฟ้าคืองามแท้เนาะค่ะพี่น้อง สีขาวตัดกันกับสีฟ้า แม่นิ้งได้บักหุ่งสุกพร้อมจ้าพี่น้อง เนี่ยแม่จ้ะ บักหุ่งเฮิมค่ะ เอาเมื่อบ่มไว้ ให้ลูกกิน พี่ค่ะ หลายหน่วยเด้จ้ะ อึ๊บ หนึ่งสองสามสี่หน่วยค่ะ หน่วยใหญ่กับมีพี่พี่น้อง มันเหิมมันเหิมค่ะเอาเมื่อโบมมันก็สุก คำปล่อยให้มันสุกคาต้นมันก็จะเป็นเน่าๆสิเพื่อเราจะมาหน้า
โอ้เหลือบ่หลาย
นี่ค่ะพี่น้อง
ตีอย่างเพื่อเลย
ค่ะเอาให้นี่นะมันบ่ ตักแตนบ่หลายปานใดเนาะ
ที่ต้นนี้บ่หลาย
มันหญ้าบ่หลาย
ก็ให้นี่แหละ
เออ หมดแล้ว ได้อยู่บ่
รอบเดียวนะ โอ้ง่ายดีเนาะ กินหล่อ
อ้ายก็ได้หญ้ามาให้งัวค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่นิ้งจะลาพี่น้องไปส่ำนี้เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากพี่น้องเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ลูกข้าวเหนียวคืนถิ่นเด้อจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า